สวัสดีจ้า มาพบกับช่องอุทัย พรมแสนปังอีกแล้วเนาะจ้า มื้อนี้เฮาก็สิมาอัปเดตหอมบั่วเลยที่เฮาปลูกลงแปลงดินเนาะจ้าเนาะ ว่าเขาสิงามส่ำใด ปลูกใส่แปลงดินกับปลูกใส่เข่ง อันใดสิงาม หรือสิเป็นแบบใด เฮามาเบิ่งกันเนาะจ้ามื้อนี้ จ้า อันนี้ก็คือหอมบั่วเลยของเฮาที่เฮาปลูกลงแปลง แปลงนี้เป็นแปลงดินธรรมดาจ้า เฮาปลูกได้เดือนหนึ่งแล้วจ้า เขาก็สิเริ่มแตกกอเนาะ ตอนแรกเฮาปลูกลงไปนี่ เฮาปลูกต้นหนึ่งเนาะจ้า ปลูกต้นหนึ่ง เขาก็สิขึ้นมาสองต้น กำลังงามจ้า เฮาเอาลงแปลงปลูกแบบนี้เลย เฮาบ่จำเป็นต้องว่าสิไปปลูกใส่เข่งอย่างเดียว ปลูกแบบใดก็ได้ ก็แล้วแต่เฮาถนัดเนาะจ้ะเนาะว่า แต่ว่าแปลงปลูกนี่ ขออย่างเดียวว่าแต่บ่ให้น้ำท่วมขังก็พอ จ้า เฮาปลูกใส่แปลงแบบนี้ก็งามคือกัน แต่ขออย่างเดียวว่าเฮาต้องยกแปลงขึ้นให้สูงเหนือน้ำเนาะจ้ะเนาะ บ่ให้น้ำเขาท่วมขัง เขาก็สิเริ่มแตกเป็นสอง บางต้นก็สิเป็นสามต้นจ้ะ สามต้นจั่งซี้ หอมบั่วเลยนี่ เฮาสิปลูกเทื่อเดียวเก็บกินตลอดชีวิตเลยจ้ะ แต่ตอนเก็บ เฮาสิเก็บจั่งใด เฮาค่อยสิเฮ็ดให้หอมเฮาได้กินโดน ตอนเก็บกินนี่ก็คือเฮาถอนขึ้นมาเบิดเลยจ้ะ บ่ให้ตัดแบบนี้ ถ้าตัดกินแบบนี้นี่ เขาสิแตกออกมา เขาเอิ้นว่ามันฝอยเนาะจ้ะเนาะ มันก็สิฝอย แต่เวลาเฮาสิกินก็คือถอนออกมาเบิดเหง้า เบิดต้นเบิดเหง้านี่ แล้วเฮาก็เอาใบมากิน แล้วเฮาก็เอาลำต้นของเขานี่ไปขยายต่อจ้ะ จ้า ของเฮาแปลงปลูก แปลงปลูกที่เฮาปลูก เฮาปลูกเปรียบเทียบใส่กับว่าปลูกใส่เข่งกับปลูกใส่แปลงปลูก อันใดสิดี อันใดสิงาม ปลูกแบบนี้ก็งามคือกันจ้ะ ใบใสเลยจ้ะ ใบงามๆแบบนี้เลย จ้า ทีนี้เฮาสิพาไปเบิ่งอีกแปลงหนึ่ง เฮาปลูกหอมแบ่งไว้ว่า หอมแบ่งที่เฮาปลูกพร้อมกันกับหอมบั่วเลยของเฮานี่ ว่าเขาสิงามคือหอมบั่วเลยของเฮาบ่ จ้า เฮาไปเบิ่งกันเลยจ้า จ้า ฝั่งนี้สิเป็นหอมบั่วเลยเนาะจ้า แต่ฝั่งนี้สิเป็นหอมลับแล เฮาปลูกอายุส่ำกัน หอมลับแล เบิ่งหอมลับแลดูจ้า สิเป็นขิงๆ สิเป็นต้นน้อยๆจ้า แต่ว่าเบิ่งหอมบั่วเลยของเฮาบาดนี้ กำลังแตกกอ เป็นสามต้นสี่ต้นแล้วจ้า จากเทื่อแรกเฮาปลูกต้นเดียว หอมบั่วเลยนี่เฮาสั่งไปโลหนึ่ง เฮาไปขยายเองก็ได้จ้า เฮาสิบ่ได้ซื้อต้นพันธุ์อีกเลย เพราะว่าของเฮาไปขยายเองจ้า ซื้อน้อยๆ ซื้อเทื่อเดียว เฮาไปขยายพันธุ์เองเลยจ้า กำลังงามแปลงนี้ได้เดือนหนึ่งจ้านี่ สุดแปลงยาวอาดลาดเลย เฮาซื้อแต่ต้นพันธุ์ เฮาบ่จำเป็นต้องซื้อเข่งมาใส่ก็ได้จ้า เข่งมาใส่นี่ก็คือ คันสิเว้าภาษาบ้านบ้านก็คือว่าคนขี้คร้านเนาะ เพราะว่า <laughs> ใส่เข่งนี่มันดูแลง่ายจ้า แต่ว่าใส่อันนี้ก็งามคือกัน แต่ว่าก็ต้องดูแลหญ้าจักหน่อยจ้า งามคือกัน ต้นบักใหญ่เลยจ้า ต้นใหญ่ๆ เห็นบ่ ต้นใหญ่ๆ หนาๆ แตกสามแล้วนี่ เดือนหนึ่งแตกสาม บางต้นก็สองจ้า ใหญ่ๆ งามๆ เขาสิแตกกอออกไปเรื่อยๆ แต่ตอนเขาเริ่มแตกกอนี่ ใบเขาสิเหลืองแบบนี้จ้า ใบสิเหลืองสิหลีลงแบบนี้ เฮาบ่ต้องตกใจ เขาสิแตกกอ ถ้าเขาสิแตกกอใหญ่เท่าใดนี่ ใบเขาสิเหลือง สิเริ่มปริลงจ้า เฮาก็เด็ดออก สมมุติว่าจั่งซี้ เฮาก็เด็ดออก เขาก็สิได้แตกกอง่ายๆ จ้า กำลังสิแตกอีกแล้วนี่จ้า ปลูกง่ายๆ เบิ่งลำต้น เบิ่งลำต้นของเขา อวบบักใหญ่เลย พี้นี่แฮ่งใหญ่ ใหญ่งามบักคักเลย ใส่ลาบ ใส่ก้อย ใส่ต้ม ใส่แกง ก็คือหอมแบ่งนี่แหละจ้า แต่ว่าของเขาสิบ่ได้ปลูกหลายเทื่อนี่ ปลูกเทื่อเดียวเก็บกินตลอดชีวิตเลยนี่ หอมบั่วเลย การดูแลรักษาก็บ่มีหยังยุ่งยากจ้า เฮาก็ปลูกคือจั่งหอมทั่วไป คือหอมแบ่ง หอมลับแลนี่ล่ะจ้า ปลูกลงแปลงแบบนี้ก็ดูแลก็คือ เขาก็สิมีหญ้ามียูจ้า เฮาก็เอาหญ้าเอาหยังออก ก็พรวนดินใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยคอกธรรมดานี่ล่ะจ้า เขาก็สิงามขึ้นมาเลย บ่ได้ยาก บ่ได้ยาก เฮาอย่าไปคิดยากว่าบ่ได้ปลูกใส่เข่ง บ่มีเข่งใส่ สิปลูกได้บ่ ปลูกได้คือกันจ้า แปลงปลูกแบบนี้นี่ เฮายก ว่าแต่เฮายกให้สูง ให้สูงคือว่าบ่ให้น้ำท่วมขังจ้า หอมบั่วเลยเขาสิมักน้ำ แต่บ่มักน้ำท่วมขัง คือบ่ให้แฉะนะจ้า ก็คือน้ำไหลผ่าน หน้าฝนจั่งซี้นี่แฮ่งง่ายจ้า เพราะว่าบ่ได้หดยาก ฝนตกลงมา เฮาบ่า แม่นฝนบ่ตก บ่าไปสองมื้อสามมื้อ เฮาค่อยหดก็ได้จ้า เฮาก็เบิ่งดินเฮาว่า พื้นที่ดินของเฮานี่เป็นแบบใด ว่าเขาชุ่มน้ำเกินไปบ่ ถ้าแห้งหลายก็บ่ดีจ้า ชุ่มหลายก็บ่ดี สิเฮ็ดให้หัวเน่า เฮาก็เบิ่งเอาจ้าว่า ถ้าสมมุติว่าฝนขาดไปจัก2-3มื้อ เราก็เบิ่งว่า เราเอามือจิ้มๆเบิ่งก็ได้จ้า จิ้มเบิ่งว่ามันมีความชื้นบ่ ถ้ายังมีความชื้นอยู่ก็บ่ทันได้หดจ้า เราก็บาไปหลายๆมื้อค่อยหดก็ได้จ้า บ่จำเป็นต้องหดทุกมื้อ เว้นมื้อหดก็ได้จ้า เราก็เบิ่งดินของเราล่ะจ้าเป็นหลัก เพราะว่าปลูกหอมบั่วเลยเนาะจ้ะเนาะ ก็บ่มีอิหยังฟิกซ์ตายตัว เพราะว่าพื้นที่แต่ละหม้อง ดินแต่ละอย่าง เราก็ดินก็บ่คือกัน บางคนก็สิเป็นดินเหนียว ดินเหนียวปนทรายบ่ รึสิเป็นดินร่วนจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าดินบ่คือกัน ถ้าว่าดินมันแห้ง เราก็คือหดเลย แต่ว่าถ้าชุ่มอยู่นี่ก็บ่ต้องหดก็ได้จ้า หดหลายก็บ่แม่นแนวดีปานใดจ้า สิเฮ็ดให้หอมหัวเน่าหัวหยัง มันก็สิเหลืองสิหยังจ้า แต่อันนี้ก็ดินของเราก็เป็นดินร่วนจ้า ดินร่วน ฝนตกบ่ได้หดละจ้า ช่วงนี้สำบาย <coughs> จ้า ดินก็สิประมาณนี้ ดินบ้านเรา ดินร่วนปนทรายล่ะจ้า
แกบใส่
ก่อนปลูก เราก็คลุกแกบจักหน่อย คือเราบ่คลุกแกบ เราก็ปลูกแล้วแล้วเราค่อยเอาแกบมาโรยก็ได้จ้า อันใดง่ายสะดวกสบาย อันใดสะดวกสบาย เราก็เบิ่งเอาล่ะจ้า ของเรานี่ใส่แกบ แปลงนี้เราบ่ได้คลุมฟางจ้า เราใส่แกบเอาจ้า แกบก็ดี ใส่แกบก็ดี คลุมฟางก็ดี <coughs> เพื่อกักเก็บความชื้นจ้า กักเก็บความชื้นให้ต้นหอมเรามีความชื้นสิชุ่มอยู่ตลอด เขาก็สิงาม งามไว ใหญ่ไวแบบนี้ล่ะจ้า บ่ยากจ้า บ่ยากคือจั่งเราคิด ลงมือทำนี่บ่ยากคือเราคิดจ้า จ้า คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อจ้าเด้อ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามช่องอุทัย พรมแสนปังแหน่เด้อจ้า หวัดดีจ้า